ตำปลาแซลมอนยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะ วันนี้มีตำปลาแซลมอนยั่วๆมาฝากจ้าเบิ่งดูพี่น้อง แต่แซ่บบ่จ้ะเราได้แตกบ่ค่ะ วันใหญ่ไปซื้อมาให้ตีค่ะเหมือนตียางเนาะ เลยบอกว่าเธอไปในเมืองเธอซื้อมาฝากฉันหน่อยเด้อสั่นว่า เบิ่งดูจ้ะ ตำใส่ขนมจีนเด้ โอ้ ขนมจีนมันเหลือแต่มือปุ่นค่ะตีก็เลยเอามาตำเนาะ ก็จะเป็นแข็งๆเนี่ยจ้ะ สีสัน เผ็ด แซ่บ มาจ้ะพี่น้องลงไม้ลงมือเยี่ยมกันจ้ะ โอ้ย บ่ไปใส่นะคะกิน พาแต่กินแล้วพี่น้องวะช่วงนี้ก็พากันอ้วนแล้วค่ะ เด้อมาเด้อมาเด้อ อ้วนน้ำกันค่ะพี่น้อง นาตีมาเฮจ้ะ ตัวจะห่อนนะห่อนเนาะ อืม จิตจ้าเด็ดใจค่ะอืม ตัวใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่ ตอนใหญ่ใหญ่ค่ะ ตอนนั้นหนาไปเลยจ้ะ คำตาสวด อืม อืม ผักก็ไม่ซ้ำเลยจ้ะ บอกเทเลโฟนจ้ะ ท่านไม่ยันดอกไม่ได้ไปเนี่ย ไม่ได้ไปร้านแขกนะคะไม่ได้ไปซื้อผักซื้ออันนี้มากินเนาะ ซื้อแต่ในตลาดจ้ะ ผักสลัดก็จะประมาณนี้แหละตลาดก็ได้เนาะ ร้านไทยไม่ได้ไปจ้ะ ลองดู ตอนนี้เป็นกระแส ทาง ทางเลี้ยวจ้ะ ตอนนั้นก็เป็นกระแส ตอนได้เงินกันหลายๆค่ะก็เป็นกระแสเนาะ ที่เขาไปเห็นมีแต่คนจม ตอนนี้พอเขา รายได้ลดลงนะคะไผกระจมเนาะ ตอนใหม่ๆกับพากันออกมาเฮ็ด ดันแต่คลิปเลี้ยวจ้ะ อืม อืม ก่อนหน้านี้จะเคยมาไลฟ์สดอยู่ค่ะ บอกว่า บอกเพื่อนบอกพี่น้องค่ะ จะเป็นเฮ็ดกำลังพากันเริ่มต้นเฮ็ดเรียวนะคะเนาะ ตีบอกพี่สาวตีก็บอกตอนเดินผ่านผ่านสตรีมนะ ตีบอกว่าให้เพิ่นเน้นสตรีมก่อน เดี๋ยวเรียวก็มาตีว่าจั่งซี้ค่ะ ของตีตีก็ผ่านสตรีมก่อนค่ะ ก็จะผ่านเรียว เพราะว่าตีตอนนั้นตีบ่ได้บ่ได้เน้นเรียวค่ะ ตีมาตีมันเริ่มเริ่มเล่นเรียวตอนเป็นกระแสนี่ค่ะ แต่ว่าเรียวตีตีบ่ได้เล่นแบบว่าบ่ได้ลงคักเลยค่ะ มื้อหนึ่งคลิปสองคลิปแล้วแต่บ่ได้เฮ็ดตามที่แบบกระแสเพิ่นพาเฮ็ดนะคะ แล้วแต่เรามีเวลาเราลงเราก็ลงไปซี้ค่ะ บัดเพิ่นให้เพิ่นก็ให้เนาะ คือช่วงหนึ่งนะคะ เหมือนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแข่งกันเนาะ มันก็เลยเป็นไวรัลจ้ะ ไผก็อยากได้เงินเนาะจ้ะเนาะ ก็พากันเฮ็ด ผู้ใดได้แล้วก็ดีไปค่ะ ผู้ใดบ่ได้ก็เริ่มท้อกันแล้วค่ะตอนนี้ คือบอกว่าสมัยก่อนนะคะ เรียวเรียวก็บ่ทันได้เข้ามาเนาะ ซุมซุมเราก็เฮ็ดคลิปลงแต่คลิปยาวเนาะจ้ะ ก็ได้เงินแต่อันนั้นทางพู้นจ้ะ บ่บ่เคยได้คลิปทางทางคลิปสั้นจักเทื่อเดะ จนนี่ค่ะเพิ่นมาเปิดนี่ล่ะเนาะ ก็เลยเริ่มได้กันเนาะ พอแต่ได้แล้วก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดให้เราท้อเนาะ ตีก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ สู้ไปตีก็หลังบ้านก็เห็นอยู่ค่ะ ลดลง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ไปเน้นเอาแต่เฮ็ดคลิปยาวเอาจ้ะทีนี้ เพราะคลิปยาวมันมันมันถาวรจ้ะ อืม อืม เอาหอมห่อปลาแซลมอนคำใหญ่ใหญ่จ้ะ เนาะ อืม ปลาแซลมอนนี่แซ่บแซ่บ เขาว่าปลาแซลมอนนอร์เวย์แซ่บที่สุดเขาว่า ตอนนี้โรงพยาบาลเตรียมนั่ง อันสั่งโรงงานจ้ะ อืม อืม
Mm.
อืม สิซัดแล้วจ้ะโอ๊ย อืม ตำใส่หอมแดงนำจ้ะ เห็นเขากินก็อยากกินไหมจ้ะ น้ำลายแตก อืม อ๋อ บลมค่ะ หอม ต้องเผ็ดหอมเข้าตา ต้องเผ็ดกับข้าวค่ะ <coughs> บ่มีกระถินใส่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยแล้วบักกะเทียนลงไปคือสิแซ่บ อืม อืม ไปจ้ะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้นะคะกะพามากินซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เกียงตับนะคะสมสมอยากอยู่จ้ะเบิ่งดูเดี๋ยวแต่เครื่องมันจ้ะ โอเคค่ะพรคลิปหน้านะคะติขอบคุณทุกท่านใจที่เขามาติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะช่องนี้ก็จะพอกันแต่ คลิปเนี่ยค่ะให้กินเนี่ยเด้อจ้ะนะคะเนาะไปภูมิเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะคลิปนี้ตีลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย